ข่าวดวงคุณวันพหัสสบายดีคุณวันพหัสในหลอบในหอบอาทิตย์ที่สามเนาะของเดือนเจ็ดเริ่มแต่วันที่ที่หาหาวันที่เสาเดือนเจ็ดหนีไปเนาะคุณวันพหัสจ้าเป็นแนวดไผ่อยากบอกยังไห้กับคุณวันพหัสเนาะคุณวันพหัสเริ่มต้นด้วยดีคือเดว์เดว์เมืบอกว่าคนณวันพหัสนี่เนาะส่วนเดือนส่วนต้นอาทิตย์ที่สามหนีเป็นอาทิตย์ที่ เปิดโจ๊กเปิดซับเปิดดวงใครครับคนวันปราฮัตได้เนาะเปรนว่าเดวเวอร์เมื่บอกว่าการ ต่างการทำเนาะการทำมาหากินกา,าการค่าการขายของคนมัรนพานี่จ้ารับเขื่อนไปในทางที่มีความเพิ่มพูนจ้ามีความทวีคูณเนาะถาว่าการขาการขายของคนมันพารทเนะจ้าจมีเกณฑ์กำไรสูงเนาะจะได้รับมาครับพ้นท่าว่าคนมันผู้ใดติดหนีคนมันพารทเนะคนมัรนพาน์ท่จ้าได้รับการอ่าสำหาหนีสิ้นจากคนอื่นเนาะที่บ้าเขาติดหนีเจ้าบางเดีจะเป็นสำหาเขาเนาะ ้าว่าผู้ไดติดหนีคนเกิดบัานพะหันเนาะคนบั่นพาหันนี่จ้าได้เงื่อนก่อนจากการที่าซําลานีซีนเนาะจากคนอื่นและจะเห็นให้คนบั่นพะหันมีกําลังใจเกิดขึ้นเนาะแล้วคนบันพาหันนี่เนาะนาเบียการเงินการงานทีกําลังขับเขื่อนอยู่เนาะทีกําลังเดินอยู่นาเวลาปัจจุบันนี่จะเป็นในทิศทางที่ดีจะมีโศกจะมีทรัพยขกามากเนาะจะมีการเวียนหูสิ่งใหม่ๆและจะมีคนเขามากให้ค่วมสวยเหลือซับพอร์ต เจ้าได้เนาะใคยอยากบอกยังเติมให้กับคน้นมันพัตเนาะใบที่สองบอกว่าทุกอยางเนาะในการลงมือทํามาหากินในการผ่าขายในหนาเบียกของเจ้าการเจรจาของเจ้า,าใครอยากบอกว่าให้ค้นวันพาัตนี่คิดและพิจารณาใส่ความคิดใส่สติปัญญาให้เข้มแข็งขึ้นให้ดีขึ้นเนาะไห้หูจัก ในการระว่างโตเนาะในการว่างเงืนในการปล่อยเงืนในการลงขึง้นเนาะคนบอกว่าคนมันพาดเนาะไม่ส,นะสวงเวลานดเนาะอาทิตย์ที่สามมีการอยากจับใจลงขึง้นเหตุธุรกิจโตไหมาถามมาจะได้คำมาครับผ้นบอกได้คำมาครับผลแหลมีความสําเร็จเด้อส่วนคนที่มีขอบรันะ้วเนาะยิงเข่าใจกันยิงหักกันยิงเงินยิงมากเออเฉพาอคนมันพาดเด้อ ยิงเข่าใจกันยิงหาก,กันเงือนยิงมาเนาะคนมาค้นที่โสดเนาะกำลังจะโคบหา้าดูใจกันเนาะไม่สวงเวลานี่สามารถสร้างพื้นฐานห่วมกันใดเด้อสร้างพื้นฐานห่วมกันไดเหตุให้คน,น้านพาดนี่มีความเจริญมีความเติบโตความจเจริญเกิดขึ้นเนานะนาเวียทีติตอ่อประสานไว้เนาะก็จะเกิดผลสําเร็จเนาะจะมีความหลาบเรือไทยใ,ใบนีเนะาะราซาเหรียน ลาชินี่เหลี้ยนลาชินี่เลี้ยนบอกว่า the เพนออฟเดอะโคเขานบอกว่าเป็นดวงของเจา้า <c oughs> เพ่งอีกอยืนหนึง่งเป็นวันหนึ่งของของหอบอาทิตย์ที่สาเนาะคนวันพาหัสด,ดวงโศกลาบร้อยเกิดข้นปลายมือจับซุ่มเสียงไปเลยเนาะซุ่มมั่วไปเลยเออหูหาพันจัดการนกเว้นเหล็กเตาก็เหล,ล็กเสือเด้อปังกะดดะระคเด้อคนวันพหัส เจ้ามีโศกถา่าเป็นผูชา้เนาะจะได้ดวงหน้าลีอุปธรรมเออถา,า่าผูชายที่มีขอบครัวไดเมสีเคือนทีหูจักเคื่อนสามน่ำสีเออหูหีดหูข้องหูปฏิบัติหนาเวียการเงินการงานทุกอย่างเลยเนาะจะเป็นคนที่ละเอียดอ่อ,อนบวางิ่งบ้าน่ายเนาะจะมีความโศกมีแห้งเนาะในส่วนอาทิตย์ที่สามหอบ วันที่สิมหาฮาวันที่เสวสเดือนเจ็ดนี่เนาะไพ่ย,ยากบอกว่าค้นมัณฑพาหัสจ้าได้โศกจากคว่ำฝันถาว่าผู้ได้โบฟันไปซุ่มเลยไปซุ่มสื่อเลขซุ่มมัวไปโหลดเด้อถาว่าค้นมัณฑพาหัสกำลังติดต่อเจรจาเนาะนาเวียบอื่นๆลงทื่ออื่นๆถือว่าอยู่ในระดับความสมบูรณ์แบบ เนาะกระพ่อคนมันผานเนาะแล้วส่วนสุขภาพเนาะคนมันผาดนี่อย่าเป็นโรคโรคใส่สมองเออเจ็บเส้นประสาบโมเมนต์เจ็บไมกเกนเนะเจ็บเส้นประสาทเนาะคืดร้ายในการลงทุนคืดร้ายในการวางแผนที่ว่าจะเหตุยังไงดีเนาะจะทำยังไงด,ดีจังจ้าใดเห็นห้ยครอบขั้วนี่มีความอุดมสมบูรณ์สามห้ตัวเองดีขึ้น ในบางเหลืองบางล่าเนอะคนบอกว่าคนมันพาดที่ผ่านมามีความหย,ยากซับสนมีความหนุงยากซับสนคนบอกว่าอาทิตย์ที่สามนี่สิ่งที่มันสิ่งที่มันโหดหายมันกําลังจบไปเออเดเวอร์มาบอกว่ามันกําลังจบไปและสิ่งที่เจ้ากําลังจะเริ่มตนเฮ็ดไม่ทำไม คือว่าเจ้าจ้ามีความโศกดีแห้งและจะปังจะหมานแห้งในขอนี่เนาะอย่าลืมเนาะคนวันพาัตเป็นอีกหนึ่งคนที่ว่าแห้งยืนหนึ่งในสวงอาทิตย์หอบที่สามไผ่คู่อยากบอกยังไห้กับคนวันพาฮัดเนาะเพิ่บอกว่าคนวันพาัตเนาะในสวงไม่ลานี่เนาะไผ่คู่อยากเตือนว่าการทีเห่าเห็ดเบียกเนาะให้เห็ดเทาทีหางกายเห่าเห็ดได้เออให้ฟังหูไหวหูอือ ให้ฟังหูไหวหูให้พิจารณาในสิ่งที่ตัวเองไดนงินในสิ่งที่ตัวเองก็ทำเนาะยาใจหอนยาโมโหถาวาในสวงอาทิตย์เนี่ยคนมันปรหาหใจหอนโมโหแล้วเนาะจะเป็นคนทีว่าเสื่อมเสื่อมเนี่ย เสื่อมในการกระทาเสื่อมในการเคลื่อนไหวเด้ยอไยา่บอกว่า mm hmm. หายฮักซาสุขภาพเน่เนาะเออถาว่าคนมันประหัดเนาะ mm hmm. เห็ดเบียกคกโหมเกินกําลัางตัวเองจะได้ไปพบแพทย์พบหมอเด้อและหามีสติระว่างโตเนาะในส่วนอาทิตย์ที่3ามเทงว่าเจ้าจะเป็นคนเฮงยืนหนึ่งในส่วนหอบอาทิตย์ที่สมนี่ แต่เจ้ากับยาใส่ซีวิตแบบประมาทเนาะไผ่คู่อยากเตือนว่ายาใส่ซีวิตแบบประมาทให้ละมันระวังการเคลื่อนไหวตัวเองเด้อในในขอนีเนาะอันนี้คือดวงของคนวันพฤหัสในส่วนวันที่สิบหาหาวันที่เจ็ดเนาะหอบอาทิตย์ที่สามของเดือนเจ็ดปีสองพันส่สิบเนาะส่วนเลขหนาไพ่เลขหนาไพ่ของคนวันพฤหัส <c oughs> เลขหนาไพ่จะมีเลขเลขเจ็ด เลขเกเเลขเก่าเลขเกเเลขกเตเลขเก่าเ,เานาะสีเสริมดวงของคนวันพฤหัดหายใส่สีเหลืองเนอะสีเหลืองเนาะ